อุ๊ยกินกระเทียมได้ไงอ่ะ
มันรสชาติเป็นไงอ่ะ
เจ็ดเอาว่ะ
เฮ้ย
มิวอะทำหน้าเยี่ยวตามเองกับมิว
ไม่ออกหน้าออกแล้ว
ออกอีกแล้วผมว่าอันนี้พี่เสือไม่รอด
รอดดิ เฉยๆนะเนี่ย
เฮ้ย
เป็นไปได้ยังไงวะ
มันชิลเกินนะครับผมตอนแรก
เธอกินได้ไงอ่ะเธอบอกเทียมแล้วเขานะ
เอ้าโควิดไงลิ้นมันช้า
เอาอีกแล้วออกไปจากบ้านเลยนะ
เอาเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ครับ
umim Channel นะคะ ทุกคน วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญที่
ที่เรา
หน้าตา
ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ไม่ค่อยไป
ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ยังจำมันไม่ได้เหรอเสื้อตัวนี้
ชื่ออะไรคะมาลามิวใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
MNJ TV ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อดิมเมอร์ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ดิมเมอร์ครับผม trader ทีม
เทรดเดอร์ทีมคืออะไรอ่ะ
เป็นผมเดินทางไปทั่วโลกเลยครับ
คืออะไร
เป็นนักเทรดระดับโลก
อ๋อนักเทรด โอเคก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาหนุ่มหล่อแล้วก็สาวสวยนะคะ จะมาทำ challenge หน้านิ่งกันค่ะทุกคน อิ่มนะเคยทำไปแล้ว EP 1นะคะ คลิปนี้จะเป็น EP 2นะคะทุกคน EP แรกนี่จะเป็นแบบอิ่มพี่ทีมแล้วก็น้องดีมนะคะ3คนที่เล่นด้วย วันนี้ก็มีแขกมาเพิ่มก็คือพี่เสือแล้วก็น้องมาลามิวนั่นเองค่ะทุกคน โอเค ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามพวกเราด้วย แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ถึง 3,000 ไลค์ด้วยนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า
คือหนูว่าเล่นตั้งแต่เกมแรกยันตอนเนี้ยหนูไม่เคยโดนกระเทียมเลย
วันนี้หนีไม่พ้น
กล้วยก็ไม่เคยโดน
ไม่เอาได้ไหมไอ้สอน
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเดี๋ยวเรามาโอนายออกกันว่าใครจะเริ่มเป็นคนแรกนะคะทุกคน
โอนายออกอีกแล้วเหรอ
เอาออกแล้ว
อีกแล้วโอนอยออกอ่ะรอด
อ่ะรอด
เอายิงฉุบกันก่อนใครจะเป็นคน
คุณนั่นเนี้ย
เอาอยู่ก็ดีใครเป็นคนกิน
ไม่ใช่
เฮ้ยชุบชูชุบ
คนสุดท้าย อันนี้คนรองสุดท้ายโอน้อยออกน้อยออกพี่ เสือคนที่
ว่าพี่ทีมโดนแน่
ทำไมกูโดนตลอดเลยวะ
เกม
ทำไมโอนายออกกูโดนตลอดเลยวะ
ทุกเกม
ชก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  เฮ้ยชนะว่ะวันนี้ชนะว่ะ
อ๋อคนแรกเหรอดิ
ไป
ได้ยังไง
เล่นเองกินเอง
ชิ้นแรกให้เลือกเลยว่าอะไร
ไล่ระดับเลเวลไหมระดับเลเวลก็ต้อง กระเทียมมาก่อน อันนี้ไม่น่ามีอะไรหรอกพริกไก่เนี่ย
ลายแตกอะ
ไปเริ่มต้นด้วยกระเทียม
กินทิ้งไม่ได้
อุ๊ยพี่กินกระเทียมได้ไงอ่ะ
มันรสชาติเป็นไงอ่ะ
เจ็ดเอาว่ะเอาว่ะนั่นนิ่งว่ะ
มานะคะ
สั่งไม่ใส่
พริก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
สี
สีได้มีอาการเปล่า
สี
มันนั่นนิ่งป่ะเมื่อกี้
ต่อมานะคะ
หมดเกินเปรี้ยวปากแทนเลยอ่ะ
อันนี้ผม
ด้านนี้รอดกูว่าก็ตายไปเอา
มะนาวหนูว่ามะนาวยังกินได้นะ
มะนาวยังพอกินได้
โหดเกิน
มันไม่ได้ขนาดนั้นนะสำหรับอิมนะ
เฮ้ย
มิวอะทำหน้าเที่ยวตามเองกับมิว
เปรี้ยวอ่ะ
อันนี้ยังไงก็ออก
สุดท้ายนะคะทุกคน
ยังไงก็โดนโปะแป้ง
เฮ้ย
คนที่สองค่ะ
กระเทียมก่อนเลยพี่ทีม
กระเทียมก่อนเลย
เอาทิ้งสิ เอ้ยออก
อ๋อ
หน้าออก
ออกแต่อันแรกเลย
ออกตั้งแต่แรกเลยอ่ะอันที่สองใครซีเยอะที่สุดก็โดนคนนั้น
โอเคคนนั้นโดนแล้วกัน
โอเคอันที่สองไม่โดน็
เย ดว้าวว้าวว้าว
อันที่สามเอาอันใหญ่กว่านี้
โอ้โห
ไอ้ออกหน้าออก แล้ว
ออกอีกแล้ว
สองด้วยสอง
สองแล้ว
โอ้ยกลิ่นมาเลยอ่ะ
มะนาวอีก
ไม่ไหว ทีเด็ดทีเด็ด
เอ้ย
เฮ้ยคืนเลยว่ะเฮ้ยสเต็ป
เฮ้ ย
อ่ะมะนาว
ได้
เอาอีกบีบอีกเขาบีบทั้งสองรอบ
มิวหิว
สรุปก็คือพี่ทีมนะคะ
โดนสอง
โดนไปสองรอบมาต่อมาดีเมอร์
ไอ้ดีมมึงโดนทุกอันแน่นอน
เดี๋ยวพี่เสือ
ไปพี่
เฮ้ยพี่เสือ
ก่อน
เฮ้ยพี่
ดีเมอร์เฉยเลย
เงียบเลยนะเราอ่ะเงียบเลย
เงียบเลย
เสือเงียบเลยอ่ะอันนี้เป็นตาพี่เสือนะคะทุกคน
เอาละพี่เสือ
ไม่ใช่ใหญ่ไปเลยพี่
มา
นี
โอ้ย่โหด
เอาว่ะ
เฮ้ย
ระดับพี่เสือว่ะ
โหดเกิ นผมว่าอันนี้พี่เสือไม่รอด
ไม่แน่ไม่แน่
รอดดิ
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยอันนี้
อันนี้
อุ้ย
โอ้นี่พี่เสือกินพริกไม่ได้แล้วเนี่ย
พี่
เฮ้ยสายตา
น้ำตาซึมมั้ยเนี่ยน้ำตาซึมมั้ย
น้ำตามาแล้ว
ชิวอ่ะ
สามอันนี้แหละพี่สุดยอด
โอเคมา
เฮ้ยผมว่าเวอร์แล้ว
โหดอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย อ่ะผมว่าพี่มาตายอันนี้แหละอ่ะ
มาทุกคนตะลิงปิงค่ะ
วน
เชด
เอาสุดท้าย
ไปมะนาวเลยสุดท้าย
อ่ะมะนาวเลย
เฉยๆนะเนี่ย
เฮ้ย
พี่เสือรอดทุกคน
เวอร์
พี่รู้ว่ายังไงพี่ก็ไม่โดน
เอ้ยมีพบ
อ่ะแล้วคิดว่าใครจะเยอะเท่าพี่มั้ง
เอาพี่โดนแค่สองอันเองต้องมีสามอันอะไรอย่างเงี้
เกิน
อ่ะทำไมผมต้องสามอ่ะ
ยเนี่ยโดนเลย อ่ะเดี๋ยวมึงรอดู
อุ้ยเฮ้ยแต่มันก็แสบคอนะเนี่ย
เออกระเทียมก็โหดกระเทียมนี่กินแล้วขึ้นเลย
เหรองั้นผมจะเก็บกระเทียมไว้อันสุดท้ายแล้วกัน
ไม่ทำกิน
อ่ะเลือกก่อนเลยอยากกินอันไหนแรก
อุ้ย นางกรกนางกลับ
นาง
เฮ้
วางนาง
เฮ้ย
ย
นางตาหลีเท้าปลาไม่กิน
เฮ้ยตะลิงปิงว่ะ
มันกินได้ไงวะ
เฮ้ย
เย็ดเอาว่ะ
เฮ้ยทีมทนได้ไงวะ
เป็นมาได้ยังไงวะ
แม่
กูว่าอันนี้แหละ
โอ้ตะลิงปิง
กูว่าอันนี้แหละกูเก๊กมาตั้งนาน
กูจะแตกเลยนะ
นิดนึงเอ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยมาว่ะดีเมอร์มาว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะมีซ้ำด้วยมีนิดนึง
เป็นไปได้ยังไงวะ
มันชิลเกินนะครับผมตอนแรก
กินได้ไงอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ดีมพลาดว่ะ
แล้วทำไมผมโดนวะพี่กระเทียมเนี่ย
พี่ทีมแพ้ปิดคลิปเลย
<laughs> ยังมิว
แพ้แน่เลยหนูไม่อยากเล่นเกมนี้
ทำไมลิ้นไม่รับรสเลยวะ
เอา
เอ้ย
อ้าว
โควิดปะเนี่ย
เล่นมาทุกเกมหนีพริกกับกระเทียมได้ทุกเกม
แต่
ตายเกมนี้เธอกินได้ไงอ่ะเธอบอกเขียนอะไรเขานะ
เอ้าเป็นโควิดไงลิ้นมันชา
เอาเอาออกมาจากบ้านเลยนะ
ออกเลย
เผ็ด
กินเผ็ดได้ก็ได้เฮ้ยมาวะมาวะเอามา
เฮ้ย
มาดิ
เห็นไหมพี่บอกแล้ว
นี่
เฮ้ยต่อไปพริก
อันนี้มิวน่าจะชิว
ชิวอันนี้ชิวแน่นอน
ไม่
ก็กูโดน ไอ้กูแตกคนเดียว
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเอาแล้ว
มิว เอ้ย เอ้ย
ตายแน่
เข้าใจแน่
เผ็ดไม่ว่าเปรี้ยวเมื่อไหร่ตาย
ได้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยว้าว
กูยอม ยอม
กูยอม
โอ้ยอันนี้กินไม่ได้แน่เลยอ่ะ
เอาละอันนี้แหละ ลาก่อน
เรียบร้อย
มีอยู่คนหนึ่งอ่ะ
ทำไมกูโดนวะ
อันนี้ยังไม่เปรี้ยวเท่าอันนี้เลย
ใช่
นี่แหละอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อร่อย
เฮ้ย
อร่อย
สุดยอด
โอเคทุกคนได้ผลสรุปมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือพี่ทีมโดนไปนะคะเพราะว่าโดนไป2เกมเตงต้องโดนแป้งนะ
โอ้น้ำตาคอเบ้าแล้วอะ
ทำไมกูโดนทุกอาทิตย์เลยวะพอละ
จ๊ะที่รัก เตงต้องโดนแป้งนะ
ทุกคนกินได้หมดเลยยกเว้นพี่ทีม
ทำไมอ่ะ
กระเทียมไม่ได้
ทุกคนนะอยากให้ไปย้อนดูตั้งแต่เล่นเกมครั้งแรกเลยอะคนที่โดนทำโทษเยอะที่สุดแล้วบ่อยที่สุด
พี่ทีม
ไม่น่าจะทุกครั้งหรือเปล่า
พี่ทีทุกครั้งเลย
มาเดี๋ยวแป้งก่อน
วันหลังกูไม่เล่นแล้วนะ
เอา
ไม่เล่นแล้ว
เอาหน้ามาตรงนี้
นั่นแหละสองทีบีบสองรอบนะ
เอาละ
มาค่ะทุกคน
พี่ทีมหน้าขาวทุก EP
จริงๆไม่มี
ก็อาบน้ำไงอาบน้ำปะแป้ง
โอ้อาบน้ำแบบแป้งแหม
ก่อนนอน
เด็กน้อย
อีกรอบอีกรอบสองรอบเลยสองรอบ
ว้าเดินรอบเดียวพอ
ทาคอด้วยทาคอด้วยเดี๋ยวเขาจะบอกว่าคนทาแป้งอะไรไม่ทาคอ
โอ้ย
เฮ้ย
ควัน
พี่ก็เกินไป
หน้าเทาใช่ไหมขอทิชชู่หน่อย
เฮ้ยใช้ครีมอะไรวะหน้าขาวจังวะ
อ้าวทำไมขาวแค่ข้างเดียวนะติ๊ง
อ่ะพี่
ย่า ย่า โอเคค่ะทุกคนก็ลงโทษไปเรียบร้อยแล้วนะคะคนที่แพ้สำหรับเกมนี้นะคะ
ก็ต้องดูแลตัวเอง
โดนทุก EP ใคร
ทุก EP จริงๆ
ถ้าเล่นเป็นทีมใครอยู่ทีมจารทีมก็แพ้
แพ้
เกมเดียวก็แพ้
เราไม่ควรเล่นเกมเลยพี่ทีม
กูไม่
ไปเดี๋ยวเราก็จบคลิปเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะเป็นเกมอะไรแกล้งใครนะคะก็ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย